สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมีเคสมานำเสนอขายนะ มันเป็นเคส Kevlar Carbon Fiber เกรดเดียวกับที่ใช้บนเครื่องบิน Airbus A380 นะครับ จะมีสำหรับรุ่น iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max นะครับ ตัวเคสตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ผมใช้งานมา 3 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ มันมีความประทับใจในการใช้งาน ก็เลยตัดสินใจที่จะเอามาขายนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับว่าตัวเคสเนี่ยตัววัสดุมันจะเป็น Kevlar Carbon Fiber นะครับ มันจะเป็นลาย Kevlar นะครับ ข้างนอกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวหนังสือคำว่า wake up นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยเป็น Kevlar เหมือนกันนะครับ แต่เป็นสีแดง แม่เหล็ก MagSafe นะครับเขาจะใช้เกรดเดียวกับที่ NASA เคยใช้กับยาน ที่ไปสำรวจดาวอังคารปี 1997 นะครับนั่นคือต้องบอกเลยว่าวัสดุตัวเคสตัวนี้มันคือดีมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่เคส เข้ากับเครื่องให้ดู การใส่เคสใส่ง่ายมากนะครับ มันจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ถอดเคสก็ถอดไม่ยากเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นการมุมเปิด แล้วก็ดึงออกมานะครับ แกะเคสไม่ยากนะครับ เรามาดูรอบๆของตัวเคสกันก่อนนะครับ ตัวเคสหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือข้างหลังเป็นพื้นผิวที่มีลายของตัว Kevlar นะครับ เป็นสีดำนะครับ มันไม่ได้ดำดำไปทั้งหมด เป็นแบบเนียนไปทั้งหมดนะครับ แต่มันเป็นลาย Kevlar Carbon Fiber นะครับ ตรงนี้จะมีสลักตัวหนังสือคำว่า Wake Up นะครับ แล้วก็ ส่วนของรอบๆตัวกล้องเนี่ยจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับซีรีส์ 7000 คือมันเป็นซีรีส์เดียวกับที่ใช้บน MacBook นะครับ แล้วก็ พวกอะไหล่ประกอบเครื่องบิน Airbus 380 ก็มีใช้ซีรีส์อลูมิเนียมตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวของเฟรมกล้องนะครับ มันก็จะสูงกว่า กล้องของตัวเครื่องโทรศัพท์เราพอสมควรนะครับ คือตัวกล้องของผมเนี่ย ผมติดกระจกกันเลนกล้องของ iMOS นะครับ ตัวเฟรมก็คือยังสูงกว่านิดนึง คือแบบนิดเดียวนิดแบบนิดเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็รอบๆของตัวเฟรมนะครับมันจะมีการสลัก ตัวหนังสือยี่ห้อนะครับ ก็คือยี่ห้อของ New Cloth นะครับ จะเป็นแบรนด์ใหม่เลยที่ยังไม่เคยมีการขายในไทยมาก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเคส Kevlar Carbon Fiber ที่ มีส่วนที่ปิดตัวหัวเครื่องด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของตูดตัวเครื่องเนี่ย มันจะเป็นการเว้า เปิดไว้นะครับ เพื่อให้การถอดและใส่เคสง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเว้นเปิดหมดเลยโล่งๆนะครับ มันจะมีขอบขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ขึ้นมาขอบขอบเครื่องเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็คือจะเป็นฝั่งปุ่ม Action นะครับ ตัวเคสก็คือจะมีการเว้นช่องไว้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มฝั่งที่เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ ก็เคสก็เปิดวาล์วไว้นะครับ ตัวเคสนะครับ ตรงขอบขอบของเคสเนี่ยมันจะเกาะขึ้นมาบนขอบขอบหน้าจอนิดนึงนะครับ มันจะมีความโค้งขึ้นมาเกาะขอบขอบนิดนึงนะครับ ตัวเคสมันเป็นเคสที่ค่อนข้างบางมากแล้วน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ น้ำหนักไม่ถึง 19 กรัมประมาณนี้นะครับ 15ถึง19 กรัม แล้วแต่รุ่นของ 15 Pro กับ 15 Pro Max นะครับ เพราะว่าขนาดมันต่างกันนะฮะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวกล่อง packaging ของตัวเคสเขาเนี่ยอลังการงานสร้างเลยนะครับ คือมันจะมีเปลือกสีเขียวอันเนี้ย1ชั้นนะครับ ในการหุ้มข้างนอกเป็นการซีลล็อกไว้นะครับ แล้วก็ตัวกล่องสีขาวข้างในเนี่ยจะใช้กระดาษรีไซเคิลในการผลิตนะครับ มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นพื้นผิว เขาบอกว่าเป็นพื้นผิวดาวอังคารนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนของพื้นผิวดาวอังคารนะ แล้วก็ในอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเป็นฝั่งที่แบบเป็นฝาเปิดนะครับ มันจะเป็นฝั่งที่เปิดแล้วมีเคสอยู่ข้างใน คือแบบ จะบอกว่า packaging แม่งก็แบบโหมึง เคสโทรศัพท์อันแค่เนี้ยแต่มึงให้กล่องมาขนาดนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ค่าขนส่งก็แพงใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเคสเนี่ยพอเราแกะเคสออกมาใช้งานนะครับ ตัวเคสนะครับต้องบอกก่อนว่าผิวสัมผัสนะครับ มันผิวสัมผัสมันแบบนุ่มเนียนมากเลย คือมันให้อารมณ์คล้ายๆ กับการที่เราลูบเบาะหนังในรถยนต์อะไรประมาณนี้ คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เนียนแบบเหมือนผิวเด็กอะแต่คือมันเนียนแบบ คือมัน อธิบายไม่ถูกแต่คืออยากให้ลองสัมผัสกันนะครับ ว่าผมพยายามจะถ่ายให้ดูว่าผิวมันแบบมันแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าผมบอกจริง ๆ ว่าคือจากที่มีลูกค้ามาซื้อไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็จากที่ได้คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนก็คือผิวสัมผัสมันดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาขาย ตัว MagSafe ที่มันให้มานะครับ แม่เหล็กเนี่ยต้องบอกว่า คุณภาพมันคือแบบ เกาะแน่น นะครับ ดุนแน่นเลยนะครับ แล้วเวลาแกะเนี่ยคือถ้าเป็น MagSafe เปล่าๆแบบนี้คือมันต้องแบบ ต้องเขาเรียกอะไร ต้องจับตัวเครื่องแล้วก็ดันถึงจะออกนะครับ คือถ้าดึงปกติถ้าเกิดว่าจะ ง้างขึ้นมาของมันอ่ะต้องใช้แรงเยอะพอสมควรในการที่จะ ดึงมันออกมานะครับ คือดุดแน่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เคสมีความบางนะครับ น้ำหนักเบานะครับ คือผมใช้แล้วประทับใจผมก็เลยสั่งมาขายนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่บางแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ มันไม่ได้เป็นเคสที่ออกแบบมาไว้กันกระแทกนะครับ แต่ว่าระหว่าง 3 อาทิตย์ที่ผมใช้งานมาเนี่ย ผมมีการทำตกไป 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 คือ แมวผมทำตกจากเตียงนะครับ เตียงเนี่ยสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ 1 ฟุตได้นะครับ เครื่องไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรนะครับ ครั้งที่ 2 ที่ทำตกนะครับ ก็คือทำตกจากโต๊ะอาหารนะครับ โต๊ะกินข้าว ความสูงอยู่ระดับประมาณ 1 เมตรได้ประมาณนี้นะครับ มันโต๊ะมันสูงระดับประมาณเอวประมาณนี้นะฮะ ครั้งที่2เนี่ยเคสเป็นรอยนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรอยข้างๆเคสตรงนี้เป็นรอยจุดๆหนึ่งแล้วก็ข้างๆตรงรอบๆตัวกล้องอ่ะมันจะมีรอยบิ่นนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมเจอแค่เคสเป็นรอยเฉยๆยังไม่เจออาการที่แบบเครื่องเป็นรอยนะครับ แต่ว่าก็คือมันก็ safe กว่าที่ไม่ได้ใส่เคสเลยนะครับ อันนี้คือขอย้ำไว้ก่อนเพราะว่า บางท่านอาจจะต้องการเคสกันกระแทกแต่ตัวนี้มันเป็นเคสบางๆที่ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อกันกระแทกนะครับ แต่ว่าของผมดันบังเอิญได้ ทำพลาดและตกไป 2 ครั้งนะครับ ก็เลยได้เป็นการ test ไปในตัว ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมไม่มีคลิปหลักฐานอะไรมาโชว์หรอก แต่ว่า มันก็ มีร่องรอยของเคสที่การเกิดการทำตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเคสนะครับ ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ ทั้งรุ่นของ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max นะครับ ราคานี้คือจัดส่งฟรีนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกจริงๆว่าจากประสบการณ์ในการใช้งานมามันสมราคามาก แล้วก็คุณภาพมันดีจริงๆนะครับ อยากให้ได้ลองใช้ จริงๆนะครับ ผิวสัมผัสมันดีมาก ผมแบบอยากนำเสนอข้อนี้มากเลย มันจับเครื่องแล้วแบบรู้สึกทุกครั้งที่จับแบบมันรู้สึกดีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสแกน QR code บนจอนะครับ หรือจะสั่งซื้อ จากลิงก์ใต้คลิปได้ทั้งคู่นะครับ หรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นๆสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอฝาก เคสตัวนี้ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกพิจารณานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ